พี่ก้อยอ่ะอ่ะให้โอกาสอ่ะแบบ
ไป เดี๋ยวนะคะจะเป็น อ่ะ
อ่ะพร้อมเหรออ่ะโอเควันนี้ค่ะพี่วินค่ะได้มาแบบเปิดต้นคริสต์มาสเป็นไงบ้าง
เนาะ ครับ ครับผม ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆครับ กับงาน CentralEmbassy นะครับ Let's Celebrate สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้ครับ
เป็นเป็นปีที่เท่าไหร่ครับ
ปีแรกครับปีแรกของผมครับ
ปีแรก
ใช่
แล้วสองน้องมิกอะค่ะ
น้องมิก
วันนี้วันนี้มาพร้อมพี่วินเลย
เออ
อ๋อ ก็อุ่นใจดีนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วมาคนเดียวไงแล้วก็
อ่า
ยืนด้วยท้อตัวเอง
อ่า
เออ
อันนี้เราก็เหมือนเราอุ่นใจอ่ะใช่มากับพี่ชาย
อ่า อืม
ได้เห็นต้นคริสต์มาสแล้วเป็นไงบ้างคะความน่ารัก
โอ้ถือว่า เจ๋งมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็น ต้นคริสต์มาสแบบที่ไม่เหมือนใครเลยอะมัน unique มากเลยใช่ก็ก็ก็ทำไม
ฮะก็รู้สึกว่า
ชอบเวลาพี่แบบ
ฮะ ไม่จริงเราชอบนะ เพราะเรารู้สึกว่าเป็นเขาเรียกว่า installation ที่แบบ creative มากๆปกติจะเป็นต้นต้นคริสต์มาสก็คือต้นคริสต์มาสจริงๆ แต่ว่าที่นี่จะมีความแบบใส่ศิลปะเข้าไปเยอะมากๆ
ถ่ายรูปหรือยังคะถ่ายรูปถ่ายรูปใดๆคิดว่าจะมาเที่ยวมาถ่ายรูปไหม
เมื่อกี้
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไม่ใช่ที่บ้าน
อะไรอ่ะ
ครับเมื่อกี้จริง ๆ ตอนบ่ายเนี่ยเราก็มีมีโอกาสได้มาถ่ายรูปแทบจะทุก
อ่ามีกิจกรรมแล้ว
ทุกมุมแล้ว
ทุกมุมเลยใช่ครับ
ไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะมีตรง
อุโมงค์เนาะ
อุโมงค์ด้วย
ที่ทางเชื่อมครับ
พอเทศเอ่อเทศกาลคริสต์มาสเนาะปลายปีบนมาอีกทีนึงอันนี้มีแผนจะทำอะไรกันไหมคะแบบ
ครับ
คริสต์มาสปลายปีปีใหม่ไปไหนไหม
จริงๆเราเรา plan ไว้แล้วสำหรับครอบครัวของเรา
ใช่เราไป
เพราะว่า
ใช่ครอบครัวของเรา
เราเราไม่ไม่มีโอกาสได้แบบไปเขาเรียก vacation ด้วยกันนานมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ปีใหม่นี้ก็กำลัง plan อยู่ว่าจะกำลังจะไปที่หนึ่งใช่
อ่ะสุดท้ายให้เชิญชวน
มาถ่ายรูป
ทุกคนมาถ่ายรูปที่นี่หน่อยไม่รู้จะไปไหนก็มาที่นี่
ครับ ได้ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ให้น้องมิกเชิญชวนดีกว่า
ครับเออก็นะครับก็ให้
ก็
friend ของ Embassy เชิญชวนดีกว่า โยนไปโยนมา
ก่อน
ครับผมจริงๆก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาที่นี่มาช้อปปิ้งได้ ผมว่า Central Embassy เนี่ยคือมีครบทุกอย่างจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านคาเฟ่หรือว่าจะมาช้อปปิ้งซื้อของเป็นของฝากให้กับท่านอื่นก็สามารถเข้ามาซื้อได้เลยนะครับและที่สำคัญคือ installation เขาน่ารักมากๆอยากให้ทุกคนมาถ่ายรูปกันเยอะๆครับ
ครับ
เป็นไงคะวันนี้เห็นน้องมาออกงานแล้วให้กี่คะแนนดีคะพี่วิน
ผมให้ร้อยคะแนน
เออ
เพราะว่า
จากเท่าไหร่
เต็มเท่าไหร่
จากพัน เพราะว่าจริงๆเนี่ย Friend of Embassy เนี่ยมีคนเดียวไม่ได้ไง
อ่
อ่า
นะครับ ก็ต้องฝากทางลูกค้าไปด้วยนะครับว่า
า
อยากมี friend เพิ่มนะฮะ
ครับฝากด้วยครับ
อันนี้คือเราปั้นเลยเหรอพี่วินเตรียมส่งตรงนี้
ปั้นเลยใช่ปั้นเลย
เป็นไงคะวันนี้เขา
สอบผ่านไหม
เขาทำงานดีไหมเออ
ทำทำได้ดีไหมเออ
ใช้ได้ใช้ได้ครับ
อ๋อครับ
ความรู้สึกของเราอ่ะ ตอนอยู่บนเวทีแบบมีความตื่นเต้นมีความเกรงความใดเกิดขึ้นไหม
เออ
ผมก็ นิดหน่อยครับมีความตื่นเต้นเป็นธรรมดาอยู่แล้วครั้งแรกเนาะก็ก็ตื่นเต้น
แล้วตอนเนี้ย
ตื่นเต้น
กันเต้น
เสียงหลงอะ
เรามีถามทิปจากพี่วินไหมต้องออกงานแล้วต้องเก็ตยังไงต้องเออ
เออ มีการ train ไหม
มีไหม
ไม่มีแค่เมื่อกี้อยู่ห้องแต่งหน้านี่อ่านสคริปต์ด้วยนะ
ไม่มีเลย
อ่า
เออ
แค่เตือน
ช่วยไม่ทันนะ
เออ
แสดงว่าเราเตรียมตัวทำการบ้านมาดี
ใช่ครับ
เต็มตัวเต็มตัว
เห็นก่อนหน้านี้เคยสัมภาษณ์มิกไว้มิกบอกว่าพี่วินจะสอนใน
ครับ
part ของการอะไรนะวางตัวใช่ไหม
วางตัวบ้างครับตอนแรกๆก่อนเข้ามาเลยด้วยซ้ำใช่
อ่า นี่ นี่เขาโจเราไว้เขาโจเราไว้เออ
โอ้ยดูดีเลยนะ ครับผม
เป็นไงบ้างพี่วินพี่วินจริงๆมีมีสอนน้องอะไรยังไงบ้างคะใน
แสดง
part ของแบบการเข้ามาทำงานในวงการจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมจะไม่ไม่ได้สอนแบบสอนว่าต้องทำแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะเป็น feel แบบแชร์ประสบการณ์มากกว่าว่าเราเจออะไรมาแล้วเรามองเห็น ปัญหาหรือว่าข้อที่มันควรจะปรับแก้ยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยมากกว่าครับไม่ไม่ได้แบบเฮ้ยต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ยใช่ใช่
ว่าต้องทำอย่างนี้
แต่ก็คือก็ก็สามารถปล่อยน้องทำงานคนเดียวได้ละ
ปล่อยได้ครับโอ้จ้างได้เลยฮะตามสบายฮะ
อ๋อ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับฝากด้วยครับ
เอออ่ะแต่น้องก็สร้างมีมอยู่หลายๆงานเอ่องานล่าสุดก็สร้างมีมไว้นะ
อย่างสีเหลือง
ใช่
Yellow
เอาซีแล้ว
เอาไปถาม part พี่วินบ้างค่ะล่าสุดเห็นเดวิดแบ็คแฮม
ครับ อ๋อใช่ครับ
ว้าวเขาติดแท็ก
เป็นไงบ้างพี่วิน
ใช่ใช่โอ้โหผมกรี๊ดแตกเลยตอนจังหวะที่เขาเขาแท็กผมมาโดยที่แบบโพสใน
เล่าให้ฟังหน่อย อืม อืม
story เขาอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้ามาแบบ reply story อย่างเร็วเลย
reply เลยเพราะผมก็ไอดอลเหมือนกัน
เออใช่ว่าน้องชอบบอลมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็โหดีใจแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าเดวิดเขาเป็นแบบระดับตำนานอยู่แล้วอะครับก็โหดีใจครับดีใจมากดีใจมาก
เล่า moment ที่ได้เจอในวันนั้นหน่อยได้ไหมคะมีการพูดคุยอะไรยังไงบ้างคะพี่
ก็เราก็ถามถามไถ่ว่าเป็นยังไงบินมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยครับบินมากี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยเพราะเขาบินมาจากประเทศอังกฤษเลยก็แบบสิบกว่าชั่วโมงอะไรเงี้ยครับก็คุยแลกเปลี่ยนกันเขาก็ถามว่าเรามาจากไหนประเทศไหนบินมากี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ
ก็คุยกันทั่วไป
เราเป็นคอบอลอยู่แล้วไหมพี่วิน
จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยชอบบอลมากชอบเตะบอลมากตอนเด็กๆเนี่ยคือผมกับมิกอะก็เตะบอลที่บ้านประจำเตะที่หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอโตมาเรารู้สึกว่าทำงานเยอะขึ้นเราก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ไปเตะบอลก็เลยเริ่มห่างหายแต่นี่จะเป็นสายบอลมาก
อืม
ชอบบอล
แฟนบ้าง
ใช่
เรามีบอกเขาไหมว่า น้องผมชอบพี่มากเลย
<laughs> บอกไม่ทันเรารีบแลกเปลี่ยนก่อนให้เขาจำเราได้ก่อน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเขาจะแบบจำเราให้ได้ก่อนนะ
เออ
อ่
เออ
เออ
า
แต่หลายๆคนก็กรี๊ดเนาะพอเห็นสตอ story
ใช่เออ
ใช่ เดี๋ยวว่าแต่หลายคนผมก็กรีดก่อนเลยฮะ
แต่หลายๆคนน่าจะอยากเห็นพี่วินกรี๊ดนะ
ผมก็ <laughs>
เพราะว่าน้องเองก็กรี๊ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือแบบ reply story ผมแทบจะแตกเลยทุกคนทักมาแบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ก็เป็นอีกหนึ่ง moment เนาะที่ประทับ่ใจ
ใช
พี่วินอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องเอ่อ
ครับ
อ่ะซิกแพคละกันซิก
เออ
อ่า
แพคหลายๆคนเขาบา
ใช่มันชัดมาก
ช่วงนี้มัน
กามาก
เลยอ่ะลูก
ชัดเหลือเกิน
โอ้ก่อนจะซิกแพคนี้ผมตกใจอะไรนะเรื่องอะไรเหรอ
ซิกแพคซิกแพค
โอเคครับ
ซุ่มซุ่มออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็ช่วงนี้ฟิตมากช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่แบบออกกำลังกายแทบทุกวันเลยครับ ก็พยายามอยากลองแบบเต็มที่สุดๆดูว่าแบบ สุดๆแล้วมันจะได้อยู่ที่ประมาณตรงไหน
เรามี limit ของเราเองไหมคะแบบสักกี่เปอร์เซ็นต์สักฉันจะเต็มที่ได้เท่าไหร่มีธงของตัวเองไหม
มี limit ไหมก็คือหมายถึงว่าช่วงนี้เนี่ยแหละเป็นช่วงที่แบบเราอยากรู้เหมือนกันว่าเราจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรต่อเนื่องได้นานขนาดไหนเพราะปกติก่อนหน้าเนี้ยผมทำต่อเนื่องหนึ่งเดือนแล้วก็หนึ่งเดือนละครบละพอดีกว่า
อืมอืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ต่อเนื่องแต่ว่าตอนนี้ก็คือยาวมาสามสี่เดือน
คือตารางที่เราทำอะไรเงี้ยมันเข้มเขาเรียกว่าอะไรเคร่งครัดมากไหมทั้งเรื่องการกินทั้งออกกำลังกายอะไรเงี้ย
ก็ค่อนข้างคุมควบคุมเลยกันครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานไม่มีเวลาอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามหาเวลาว่างอีกวันหนึ่งไปไป train หรือว่ากินถ้าวันหนึ่งกินเยอะอีกวันหนึ่งก็จะกินน้อยเหมือนเดิม
ถ้าในส่วนของการออกกำลังกายอะไรเงี้ยเราแบบทุ่มเทให้เขาวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ครับ ก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
อ่า
ใช่
อันนี้เราตั้งใจ
น้องวินจะท้าทายระบบมัมมี่
ตั้ง
อะไรนะ
จะท้าทายระบบมัมมี่
ไม่มีหม่ามีแล้ว
เอ
อ๋อ
อ
ผมเป็น daddy อย่างเดียว
เอ้า
เพราะเมื่อกี้เดินออกมาก็เรียก daddy ว่ารู้สึกถูกใจมาก
ประกาศตรงนี้เลย
เออ
ที่แบบโอเคมาถูกทางมาถูกทาง
มาดูทาง เราเรามีวางแบบเกมไว้ไหมคะพี่ปินว่าอยากได้เป็น feel ประมาณไหนกี่ ซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือผมแค่รู้สึกว่าผมอยากตัวหนาขึ้นตัวใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกกินได้น้อยเพราะมันจะออกหน้าเร็วไงครับก็เลยพยายามหาตอนนี้กำลังหาจุดที่แบบตัวใหญ่ขึ้นแต่ว่าแบบไม่ได้ออกหน้าเยอะ
แต่แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวโยงกับซีรีส์ที่กำลังเป็น
อ๋อเกี่ยวด้วยครับเกี่ยว
อ่า
ใช่แต่ว่าเรา spoil ไม่ได้ไงอ่าเราก็หาเหตุผลอื่นก่อน
อ่า เอออย่างอีนิกมาตอนนี้ก็ ถ่ายแล้ว
ถ่ายอยู่ครับก็ตอนนี้น่าจะคิวเจ็ดคิวแปดแล้วครับก็ก็น่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้เร็วๆนี้ผมว่า
หนักไหมคะ กับ part part นี้จะหนักกว่า part แรกไหม
โหเข้มข้นกว่าแน่นอนเข้มข้นกว่ามากใช่ครับ
ไม่ยอมหลุดไม่ยอม
<laughs> อะไรนะ
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่หลุดเลยถามคนนี้ดีกว่าว่าถ่ายทำเป็นไงบ้างเฮ้ย
ไม่หลุดไม่หลุด อ่ะอ่ะคนนี้ดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ยเขาพูดไม่ได้
ไม่เอาเอาเป็นเรื่องกีฬากีฬาสตาร์สตาร์ลิมปิก
อ๋อพูดไม่ได้ใช่
ใช่ผมเพิ่งไปถ่ายสตาร์ลิมปิกมา
เมื่อวานเมื่อวาน
ใช่
เมื่อวาน
ฟุตซอล
ใช่ถ่ายสตาร์ลิมปิกเป็นไงบ้าง
ยังไง ยังไงฟุตซอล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 เมื่อวานไปซ้อมเนาะ
เออฟุตซอลเหรอเมื่อวานเนี่ยอย่างที่หลายๆคนเห็นคือเป็นชุดที่ไม่ใช่ชุดนักกีฬาเลยใช่เพราะว่าเพิ่งตามมาจาก
อ่า
present งานที่มหาลัยเลยแล้วก็อยากไปแจมใช่ก็เลยรีบไปแล้วก็สนุกดีครับ
อืม อ๋อนาทีสุดท้ายเลยเหรอเออนาทีสุดท้ายก็ลง
นาทีสุดท้ายลงและยิงได้ด้วยไง
บอก
เออ
เป็น เป็นไงบ้างพอลงไปเตะแล้วลูกทีมเรามันแข็งแค่ไหนเมื่อวานเขาแบบขิงกันสุดๆเลย
เออ ผมว่าที่ผมลงเนี่ยมัน หลายๆคนเริ่มจะลุยลาแล้วครับ
เออ
เออผมเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้ว
เออ
บางคนก็ลงไปนอนบ้างหรือว่าอะไรบ้างเขาน่าจะง่วงกันหน่อยอะครับ
เออ เออ
ใช่
แต่เราก็เป็นตัวตึงอยู่ในทีมเหมือนกันนะคะ หลาย ๆ คนพูดให้ฟังเมื่อวานว่าแบบ
เอาเหรอใครพูด
วันนี้ใช่ว่าน้องมิกไม่ได้มาอะไรเงี้ย
อ๋อน้องมิกไม่ได้มา
ประธานสโมสรอ่ะฮะเป็นประธานสโมสรเลยเป็นยังไงบ้างในฐานะประธานสโมสร
ประธานสโมสรเลยผมเหรอ ผมไม่เป็นตอนไหนเนี่ยไม่ใช่
โอ้โห
อ๋อ
เออ
แต่ลูกนั้นเหมือนโกมากเลยนะ
นี่
เราคาดหวังว่าปีนี้เราจะยิงกี่ลูกกี่ลูก
เออ เอาให้ได้สักลูกดีกว่าครับผมเปลี่ยนดีกว่าเพราะครั้งที่แล้วบอกยิงสามลูกรู้สึกว่าหลายๆคนเริ่มเก่งขึ้นแล้ว
เออ อืม
เราก็เลย แอบกดดันเหมือนกันนะสามลูกอะไรเงี้ยเราก็เลยขอสักลูกหนึ่งก็ยังโอเคใครยิงก็ได้อย่างน้อยก็คืออยู่ทีมเดียวกัน
อืม อ่า
ชนะไปด้วยกันครับใช่
เดี๋ยวเห็นว่าบัตรขายหมดแล้วด้วย
โหก็ดีใจมากครับ ขายหมดแล้วอ่ะ
ครับดีใจครับ
ขายหมดแล้วนะ
เพราะว่าเพราะว่าจริง ๆ คือผมว่าความยากคือการรวมตัวคิวของนักแสดงทุกคนในค่ายมาอย่างมากที่สุดเนี่ยมันเป็นอะไรที่หาดูยากมากๆแล้วก็ผมว่าคุ้มค่ากับการที่ทุกคนจะได้เห็นนักแสดงศิลปินหลาย
อืม
ๆ ท่านพร้อมๆกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้เห็น moment ที่มันมัน real มากๆ แล้วมันก็สนุกมากๆอะไรเงี้ยครับปกติเราจะเห็นแต่บนเวทีเอ่อร้องเพลงแสดงละครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับนี่เป็น moment ที่มาเล่นกีฬาผมว่าน่าสนใจมากๆครับผม
อืมวินลงไหมคะรอบนี้
ผมก็ลงครับก็จะต้องฝากตัวโค้ชด้วย
อ่า
ไม่ใช่ ว่าเขาจะมาวางแท็กติกให้ทุกอย่าง
ประธานประธาน
และและคราวนี้จะใส่รองเท้าอะไรลงครับ
เดี๋ยวกำลังเตรียม costume อยู่
อ้าว เราเราเน้น
แล้วอยากให้ทุกคนรอติดตาม
เราเน้นแฟชั่นลง
เน้นแฟชั่นใช่ใช่
สนามเออ แล้วเรา
ก็คือแบรนด์ทั้งหมดเนี่ยที่ที่ผมถือเนี่ยผมก็จะจะเอาไป
ถือไว้เราจะใส่ลงไปเล่น
represent อยู่บนสนามอย่าง
โอเค
CentralEmbassy ผมก็จะยกต้นคริสต์มาสนี้มา
เองว่าจะไม่ได้แต่แน่นอนความสนุกเนาะจริงๆไม่ควรพลาดนะเพราะว่าเหมือนที่พี่วินบอกว่ามันคือการรวมเหล่าศิลปิน
ไม่ได้ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับพลาดไม่ได้ครับ
แล้วเห็นว่ามีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมคะพี่วิน
ใช่ครับก็คือจะเป็นคอนเซปต์ที่ ทุกคนพอจะเห็นภาพแล้วว่าปีที่แล้วเป็นไงเพราะปีที่แล้วเป็นปีแรกเนี่ยครับตอนนี้เป็นปีที่สองทุกคนก็จะพอเห็นโครงแล้วว่ารูปแบบมันเป็นไงแต่ผมรับรองว่าน่าตื่นเต้นกว่าเดิมแน่นอนครับ
สุรีค่ะสุรีจะเป็นผู้สนับสนุนด้วยไหมคะ
อะไรนะ
ที่เราส่งมาไม่บอก
อะไรนะฮะ
เป็นยังไงบ้างคะธุรกิจตอนนี้
ครับก็ก็ดีครับดีครับเรื่อยๆครับ ก็มีลูกค้าที่ชื่นชอบมากขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ดีใจครับที่ที่มีคนชอบเพิ่มขึ้นครับ
ได้ครับฝากผลงานหน่อยค่ะพี่วิน
ครับผมก็ก่อนอื่นขอฝาก CentralEmbassy ด้วยนะครับ กับ Let's Celebrate นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาที่ CentralEmbassy กันเยอะๆนะครับ ผมรับรองว่าครบครันแล้วก็มาช้อปปิ้งได้มาทานข้าวก็ได้นะครับ หรือมาถ่ายรูปสวยๆก็ได้
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้ว
มี
ครับ
อวยพรปีใหม่หน่อยผมไม่ได้เจอ
เออ
ผมไม่ได้เจอกัน
มีอีกไหม
ไม่ครับ อ่ามีอวยพร
ให้แฟน
ครับก็ก็เหมือนบนเวทีอะก็ก็ซ้อมไปเลย
ครับ
เปลี่ยนนิดนึงก็ได้นะ
พูดตรงนี้หน่อยได้ไหมเออ
อ่ะ
<laughs>
สีเหลือง
ก็ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับต้อนรับปีใหม่อย่างสดใสงดงามครับ
ครับ
แล้วก็ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่คนดีๆและเป็นสถานที่ดีๆและเป็นที่รักของทุกคนนะครับ
พี่วิน
คิดอะไรก็ขอให้ได้ตามสมปรารถนาครับขอบคุณครับ
เก่งพี่วินพี่วินพี่วิน
เอ อ เอ
อ่ะ
สดใส
เดี๋ยว
สดใสงดงาม
คนใส่งดงามพี่วินหัวเราะสั่นมากเมื่อกี้นี้
ครับก็ขอให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับผม
เอา อันนี้เขาบอกพี่ก้อยนะ
เติบโตมาอย่างสดใสงดงามเช่นกัน
พี่บอกนะข่าว
เออ
ครับผมก็อยากจะอวยพรปีใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ใครเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็อยากให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับก็มีความสุขกับครอบครัวกับคนที่เรารักกันครับ
เออ
อ่ะมิกขออีกรอบนึงเอาแบบเมื่อกี้อีกรอบนึง
ปีหน้าสดใสงดงามแน่นอน
ปีหน้าสดใส
ความสุขซื้อที่สุรีได้ค่ะ
อ่าแน่นอน
อ่าใช่ไหมของขวัญปีใหม่ไง
ใช่ ใช่ครับผมหรือถ้ายังไม่รู้ก็มาที่นี่ได้เหมือนกัน
อ่
อ่
เซ็นทรัลซี
า
า
น้องยังไม่ทัน
I love สุรีนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วเรียนรู้ไว้เรียนรู้ไว้
อ่าโอเค insert นะ
เออนะคะ
เจอเจอ
อ๋อซับหน้า
รับก่อนสักนิดนึงมืออ่ะ
สดใสงดงามนะคะ
สดใสงดงาม
อย่าไปเดี๋ยวแซวน้อง
นี่ไอหยกจะเอา
ใช่ อวยพร